แต่ว่าพอเขาตกลงกันเสร็จแล้วมีกิจการอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาจะเขียนคำสั่งเนี่ยส่งมาที่ผม
ค่ะ อ๋อแต่แต่ตอนนี้มีมีส่งมายังคะ
ยังเขาเพิ่งตั้งกรรมการเมื่อ เมื่อเช้านี้มั้ง
มันมันจะมีกิจการอะไรยังไงบ้าง
ไม่ทราบเลยตรงนั้นเขาจะต้องเป็นคนดู ก็เห็นพวกคุณไปพาดหัวกันนะห้างเฮิ่งอะไรอะไรไม่ไม่รู้ว่าแต่กรรมการชุดนั้นเขาจะเป็นคนดูครับ มีเลขาสมชเป็นประธานแล้วก็มีหมอมีนักเศรษฐกิจมีนักธุรกิจนักอะไรสารพัดสามสิบกว่าคนเนี่ย
ก็ก็ค่อยส่งมาที่อาจารย์อีกที
เมื่อเขาตกลงกันได้แล้วเขาก็ส่งมาที่ผม
อาจารย์ครับวัน วันนี้มีรายงานเรื่องการที่อาจารย์สั่งให้ทำเรื่องเหลื่อมเวลาไหมฮะทางกพครับ
อ๋อมีการรายงาน
ยังไงบ้าง
ซึ่งก็ปรากฏว่า ได้รายงานเข้ามาก็คือทางราชการนั่นนะได้ ได้ทำเรื่องเหลื่อมเวลาเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเหลื่อมเวลาสองเวลา ก็คือ เจ็ดโมงกับแปดโมง ซึ่งท่านนายกก็ได้สั่งเพิ่มเติมว่าให้ให้ให้ทำให้เหลื่อมมากกว่านี้ เลิกค่ำเลิกอะไรก็ได้เพื่อจะได้ไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดกันบนรถไฟฟ้า
ให้เหลื่อมเป็นกี่ช่วงอะครับ
แล้วแต่แล้วแต่เขานะไอ้อันนี้พูดถึงราชการก่อนนะ ส่วน work from home ได้ทำกันแล้วเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า ราชการนั้นงานที่เป็นงานเอกสารเขาสามารถ work from home ได้
ครับ
แต่ที่ไม่ใช่เป็นเอกสารเนี่ย เช่นพวกให้บริการประชาชนตามเขตตามอะไรเงี้ยอันนี้ก็สามารถไม่สามารถทำได้ส่วนรัฐวิสาหกิจนั้นได้รายงานมาแล้วว่ารัฐวิสาหกิจประเทศไทยมีห้าสิบหกแห่ง ซึ่งห้าสิบหกแห่งนั้นเขา ทำเรื่องเหลื่อมเวลาเนี่ยเจ็ดเวลาด้วยกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนกระทั่งถึงสิบโมง เจ็ดโมงเจ็ดครึ่งแปดโมงแปดครึ่งเก้าโมงเก้าครึ่งสิบโมง แล้วก็ รอบสุดท้ายเนี่ยถ้าเข้าสิบโมงเนี่ยเลิกหกโมงเย็น ซึ่งดีอยู่แล้วอันนี้รัฐวิสาหกิจ แล้วก็ในบรรดาห้าสิบหกแห่งเขารายงานเข้ามาหมดทุกแห่งเลยว่า work from home เป็นยังไง ก็ได้ความว่า มีที่ work from home เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเนี่ยอยู่จำนวนไม่น้อยเหมือนกันเช่นปตท.เช่นการ ท่องเที่ยว แล้วก็การกีฬา วิทยุการบินพวกนี้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะฮะ แต่ว่าที่ไม่สามารถ work from home ได้มากคือมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือหน่วย รัฐวิสาหกิจที่ให้บริการประชาชนประเภทธนาคาร
อืม
ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคาร เอส เอ็ม อี ธนาคารธกสธนาคารอิสลามพวกนี้เขาเขาจำเป็นต้อง work work in office อยู่นะฮะ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยได้ทำละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ work from home แต่ที่น่ายินดีคือเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนมาก
แล้ว
อย่างปตท.เนี่ยเราก็ไม่นึกแต่ก็ทำแล้ว
พอรายงานไปฮะนายกสั่งการให้ขยายอีกไหมฮะหรือว่าพอใจแล้วอะครับ
นายกบอกว่าให้ทำต่อไปแล้วก็ ให้ดูจากเรื่องอื่นมาเป็นตัวประกอบด้วยเช่น ให้ไปดูว่า ไฟฟ้าเนี่ยมันประหยัดได้หรือเปล่า เพราะถ้า work from home จริงเนี่ยมันจะต้องประหยัดได้ แล้วก็ให้ไปดูประสิทธิภาพของงานด้วย ว่า work from home แล้วมันมันได้ความ ดีหรือเปล่า เพราะบางหน่วยเขารายงานเข้ามาอย่างกฤษฎีกานี่รายงานว่า ดูจะได้ได้ผล ดีประสิทธิภาพคืองานออกมาได้เร็วคล้ายๆถ้ามานั่งอยู่ในออฟฟิศทำเนี่ยมัน มันสมาธิมันไม่ดี ถ้า work from home งานเป็น job job เป็นชิ้นๆเนี่ยเขาทำจนเสร็จแล้วก็กลับมาได้เร็ว นายกก็ให้ไปดูทุกแห่ง ขณะเดียวกันก็คือให้ผู้บังคับบัญชากวดขันว่าอย่าลักไก่ work from home ว่าหายไปเลย แล้วไม่ได้ทำงาน สามารถโทรสุ่มตามหาได้อะไรอย่างนี้
แล้วแบบนี้ฮะถ้ามันดีขึ้นดีกว่าการทำงานปกติ
ให้ใช้ให้ใช้ แนวนี้เป็นแนวต่อไปสำหรับ New Normal
อ๋อก็คือยึดเป็นแนว New Normal ไปเลยอะ
Work from home เนี่ยเราเราเราบอกกันมาตั้งเป็นปีๆแล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรจูงใจ แต่คราวนี้มันมีจูงใจ แล้วมันมีปัจจัยที่ช่วยทำให้ work from home สำเร็จ หรือว่าอะไรอะไร เรื่องเวลาเนี่ยสำเร็จ ก็คือว่าหนึ่งก็คือพวกไม่ต้องเอาลูกไปส่งโรงเรียน
อืม
สองก็คือพวกกลัวที่จะไปแออัดอยู่บนรถ
อืม
บี ที เอส
อืม
แล้วก็สามไอ้ ไอ้ social distance เนี่ยมันมันมันช่วย มันกดดันให้ ให้เหลื่อมเวลาและ work from home
อืม
เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรจูงใจ
เห็นว่าให้ขยายเวลาไป ไม่ใช่ขยายเวลาขยายไปถึงขอความร่วมมือพวกเอกชนนะคะอาจารย์
เรื่องเอกชนนั้นเป็นเรื่องใหญ่ด้วยที่เราไม่มีมาตรการอะไรบังคับ ซึ่งเรื่องนี้เราก็จะใช้ราชการ ที่จริงเอกชนเขาทำอยู่แล้วนะเพียงแต่เราไม่มีตัวเลขรายงานเท่านั้น แล้วบางแห่งเขาก็ไม่ได้ work from home คือเขา เขาหยุด work ไปแล้ว
กลับมาแล้ว
อ่าอ่าที่บัดเนี้ยจะเริ่มกลับมาทำงานใหม่ เราก็จะรณรงค์ผ่านทางกระทรวงแรงงาน ผ่านทางกระทรวงการคลัง โดยเฉพาะหน่วยงานอะไรที่จะเอาซอฟท์โลนเอาอะไรพวกนี้ควรจะรับเงื่อนไขนี้ไปปฏิบัติ
อาจารย์ทำไมทำไมถึงมีวันรู้รักสามัคคีอะ
อาจารย์ครับวันนี้ที่
เรื่องนี้มันเกิดมาจากมูลนิธิ ส่งเสริมเอกลักษณ์ ซึ่งมีท่าน ประธานองคมนตรีสมัยนั้นท่านยังไม่เป็นประธานองคมนตรีเป็นประธานมูลนิธิเสนอมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อตอนมีเรื่องหมูป่าใหม่ๆว่าวันที่สอง กรกฎาคม เป็นวันที่พบทีมหมูป่าครั้งแรก แล้วก็คนตื่นเต้นกันทั่วโลก เราอาจจะลืมกระแสไปแล้วในวันนี้แต่วันนั้นกระแสมันแรง ก็เลยทำเรื่องเสนอมายังรัฐบาลว่า เราเอาวันที่สองกรกฎาคมเป็นวันรู้รักสามัคคี รัฐบาลก็ ขอความเห็นหน่วยงานหลายหน่วยมาในสุด ก็คณะกรรมการเอกลักษณ์ซึ่งผมเป็นประธานได้พิจารณารับฟังความเห็นร่วมของทุกฝ่ายว่าการมีวันรู้รักสามัคคีเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่ว่าจะเอาวันที่สองกรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่พบเป็นครั้งแรก ก็ไม่ถูกเพราะหลายคนบอกให้เอาวันที่เอาหมูป่าออกมาซึ่งมันห่างกันตั้งสิบวัน อีกฝ่ายหนึ่งบอกโอ้ย วันรู้รักสามัคคีดีให้เอาวันโน้น ทีนี้วันมันไปเรื่อยแต่ในสุดเราก็ไปพบในเชิงประวัติศาสตร์ว่า ประเทศไทยคนไทยรู้จักได้ยินคำว่ารู้รักสามัคคีครั้งแรกในชีวิต เมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามีพระราชกระแส เริ่มคำนี้แล้วท่านรับสั่งซึ่งเราลืมไปแล้วแต่วันนั้นท่านรับสั่ง ในวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ว่า ว่าไม่ได้อีกหน่อยอาจจะมีวันรู้รักสามัคคีเกิดขึ้น คิดว่าถ้าไม่มีตอนนี้อีกกี่ปีก็สามารถจะรอได้ มีพระสุรเสียงเรื่องนี้อยู่ ฟังแล้วก็ขนลุกและบัดนี้เมื่อถึงเวลาเราจะต้องมีวันรู้รักสามัคคีเพื่อเป็นสัญลักษณ์เนี่ยก็เอาวันที่สี่ธันวาคมซึ่งบังเอิญมันติดกับวันที่ห้าธันวาที่เรามีกิจกรรมอยู่แล้วแต่ไม่ถือเป็นวันหยุดราชการเป็นวันที่เราจะดึงเอากิจกรรมต่างๆมามาโชว์แม้กระทั่งกิจกรรมหมูป่าก็เอามาโชว์ได้
อาจารย์วันนี้ที่ประชุมมีการพูดถึงกรณีของคณะก้าวหน้าที่มีการฉายยิงเลเซอร์
ไม่มีไม่มีไม่มีผมจะไม่รู้เรื่องเลยผมยังไม่รู้เลยจนเดี๋ยวนี้ว่ามันคืออะไร
ไม่มี ถามความเห็นอาจารย์ ครับเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงของพรกฉุกเฉินนะ
ก็ก็ไม่ทราบผมไม่รู้เรื่องฮะไอ้นี้ไม่ทราบ
อย่างกรณีที่เขายิงเลเซอร์ถือว่าตามหาความจริง
นั่นแหละเมื่อเช้าคุณอะไรนะเป็นคนมาถามผมไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ยินมาก่อนบังเอิญไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ไม่รู้
อย่างนี้นี่เข้าข่ายผิดกฎหมายไหมฮะท่าน
ก็ก็บอกว่าไม่รู้แล้วไม่รู้จะตอบยังไง
ครับ
อาจารย์แล้วไอ้เรื่องพรกถ้ายกเลิกอาจารย์ต้องมายกร่างอะไรอีกทีไหมฮะเรื่องข้อกำหนดอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าถ้าเลิกถ้าเลิกมันก็ไม่มีอะไรต้องต้องร่างเพราะว่ามันมีอายุไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาถ้าวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาหรือก่อนหน้านั้นไม่มีมติครม.ให้ต่อมันก็เลิกอยู่แล้ว
แล้วอ่าถ้า
แต่ผมไม่ได้บอกว่าเลิกนะผมยังไม่รู้นะ
อ่า แล้วอ่าเหมือนกับที่เขาจะพิจารณาผ่อนคลายเพิ่มเติมอะฮะต้องมีข้อกำหนดออกมาอีกใช่ไหมฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้แน่แน่นอนแน่นอน
แล้ววันนี้ได้คุยกันไหมฮะเรื่องข้อกำหนด
ไม่มีเพราะว่า
ที่จะออกมา
คุณเพิ่งโผล่เข้ามาใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเขาถามแบบแบบจบไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเขามีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่เลขาสภาความมั่นคงเป็นประธานผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนั้นเขาจะไปดูกันเองกับหมู่หมอหมู่นักธุรกิจหมู่นักอะไรต่อนักอะไรแล้วก็จะเสนอมา
ขอบคุณครับอาจารย์
นั่นแหละติดติดโลกกันไปหมดแล้วครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ระวังสาย